บัดนี้วันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ สี่สิบห้า ที่ข้าพเจ้านางสาว Saowaluck วิสุทธิศักดิ์ ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะ ในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทสวดที่หนึ่ง ชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทสวดที่สอง บูชาพระรัตนตรัย Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāma. บทสวดที่สาม บทกราบพระรัตนตรัย Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. บทสวดที่สี่ นมการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทสวดที่ห้า ไตรสรณคมนปาฐะ Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. บทสวดที่หก สัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. บทสวดที่เจ็ด มหาสมัยสูตร Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ devānaṃ etadahosi: Ayaṃ kho ภควโตสักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมัตติหิภิกขุสเตหิสพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยปุยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะยานุนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกคาถาภเสยามาติ อัตโขตาเทวตาเสยถาปินามะภลวาปุริโสสัมมัญชิตังวาพาหังปสาเรยะปสาริตังวาพาหังสัมมินเชยะ เอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอัตราอัตระหิตาภควโตปุระ โตปตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัต อัตถังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิมหาสมโยปวะนัสมิงเทวกายาสมาคตา อาคาตัมหะอิมังธัมมะสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตสังคันติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิตตระภคโว ภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกะมะกังสุสารถีวะเนตานิคาเหตวาอินทริยาละขันติปันทิตาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเฉตวาขีลังเฉตวาปรีคัง อินทขีลังโอหจะมะเมชาเตจรันติสุทาวะวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตโขปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนเต ขมิสันติอปายภูมิงปะหายะมานุสังเทหังเทวกายังปริปูเรสันติติอัตโขภควาภิกขุอมันเตสิเยปุยนะภิกขเวทัสสทะสะสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัศนายะภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติอตีตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยถาปิไมหังเอตระหิอาจิกขิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิกิตตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิตังสุนาถะสาธุกังมนะสิกโรธะภาสิสามิติเอวัมพันเตติโขภิกขูภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจะ สิโลกะมนุตกัสสามิยัตถภุมมาตทัสสิตาเยสิตาคิริคะพรังปหิตตาสมาหิตาปุถูสีหาวะสัลลินาโสมะหังสาภิสัมพุโนโอทาตมนะสาภุสุทธาวิปนะสันนะมะนาวิลาพินโยปัญจสเตยตวาวเนกปิลวัฏเวตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสัสเนระเต เทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะตะอัตตปมะกรุงสุตวาพุทธศาสนาอิตัมปตุราหุญาณังอมนุสสานะทัสนังอเปเกสตมัทธขุงสหัสสังอัฏฐสัตริงสัตตังเอเกสหัสสานังอมนุสสานะมัทธ มัทธสุงอเปเกนันทมัทธขุงทิสาสัพพาปุตตาอหุงตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวะคิตวานะจักขุมาตโตมันตยิ สัทธาสาวเกสัสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเยโวหังกิตยิสามิกิราหิจะอนุปุพโสสันตะสหัสสาวะยักขาภุมมากัปปิลวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยัสสสิโนโมทมนาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง ชาสหัสสาเหมตา เหมวัตตายักขานานัตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยัสสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังสัตตาคิราติสหัสสายักขานานัตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยัสสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง อิเจเตโสละสะสหัสสายักขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยัสสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังเวสามิตาปัญจสตายักขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยัสสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังกุมพิโรราชาไขโกเวปุลสะนิเวสนังพินโยนังสัตตสหัสสังยักขานังปยิรูปัสสาสติกุมพิโรราชาไขโกโสปะคะสมิติงวนังปุริมันจทิสังราชาทัตตรัตโถปัสสาสติคันทัพพนังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะภาโวนธนามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยัสสสิโนโมทมนาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง ทักขินันจทิสังราชาวิรุณโหตปัสสาสติกุมภานัน กุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะภาโวนธนามามหพลา อิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยัสสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปักโขปสาสตินาคนังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะภาโวนธนามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยัสสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังอุตรัญจทิสังราชากุเวโรตปสาสติยัคขนังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะภาโวนธนามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยัสสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังปุริมาทิสังทัตตรัตโถทักขิเนนะวิรุณโกปัจฉิเมนะวิรูปักโขกุเวโรอุตรังทิสังจัตตโลเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัตตละมานาอัฏฐังสุวเนกปิลวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัญจนิกาสัทธามายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจวิภูโตสหจันทโนกามเสโถจะนิกิน กินนุคันทุนิคันทุจะปะนาโทโอปะมัญโยจะเทวสุโตจะมาตลิจิตตเสโนจะคันทโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิกโขเจวะทิมพดูสุริยวัชสาเอเตจันเยจราชโนคันธพาสหราชุภิโมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังอัฏฐคูนาภาษานาคาเวสาลาสห ตัชชกา กัมพะลัสสะตรา อาคู ปายาคา สหญาติภิยามุนา ทัตตรัฏฐา จะอาคูนาคายสัสสิโน เอราวัณโณมหานาโค โสปะคะสมิติงวนัง เยนาคราเช สหสาหรันติทิพาทิชาปักขูวิสุทธจักขูเวหายาสาเตวนะมัชฌะปตาจิตราสุปนาอิติเตสะนามังอภยันตทานาคราชานามาสิสุปันนโตเขมะมกาสิพุทโธสันหาหิวิจาหิอุปวะ หยันตานาคาสุปนาสารณะมะกังสุสุทังชิตาวชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาปาตโรวาสาวเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานะเวคสา เวปจิติสุจิติจะปหาราโทนมูจีสหสัตตัญจะปริปุตตานังสัพเพเวโรจนามกาสันนาหิตวาพลิงเสนางราหุพัทมุปาขมุงสมโยธานิพัทันเตภิกขูนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยะสะสะยะจะยะสะสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยสัสสิโนโมทมนาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวนทุจะเทวาสหลีจะอัสมาจะทุเวยมาจันทสูปานิสาเทวาจันทมาคูปุรักขิตาสุริยสูปานิสาเทวาสุริยมาคูปุรักขิตานักขัตตานิปุรักขิตวาอาคูมันทวะลาหกาวสุนังวาสโวเสโถสโกปะคะปุรินทโททัสเสเทเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโนโมทมนาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอัทคูสาภูเทวาชลมัคคิสิขาริวะอาริหัตถะ อาริธกาจโรชาจะอุมาปุพนิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุเลยยรุจิราอาคูอาคูวาสวเนสิโนทัสเสทัสเสเทเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สมานามหาสมานามุสามนุสุตมาขิตาปทุสิกาอาคูอาคูปโนปทุสิกาอัฏฐคูหรโยเทวาเยจะโรหิตวาสิโนปารคามหาปารคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสุกากรุมหารุณาอาคูเวคะนสาสหโอทาตะไคหาปโมขาอาคูเทวาพิจักขณาสทามตาหาราคชามิสกาจะยสัสสิโนฐานยังอาคาปชุโนโยทิสาอภิวัสติทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเขมิยาตุจิตายามากัตกาจะยสัสสิโนสัมพิตกาลามาเสฏฐาโชตินามาจะอาสวานิมารติโนอาคูอัฏฐคูปรินิมิตาทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สัทเทเตเทวกานิกายาสัพเพนานะตวนิโนนามันวะเยนะอาคันฉุงเยจันเยจะสทิสา สหปวุฒชาติมะขีลังโอคะตินนะมะนะ มะนาสวังทักเขโมคะตรังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุพรหมาปรมโตจะปุตตาอิทิมโตสหสันนังกุมารโรติโสจะโสปาคาสมิติงวนังสหัสพมโลกานังมหาพรหมาพิติทัติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโสทัสเสทะอิสราอาคูปัจเจกะวะสวัตติโนเตสัญจะมัชฌโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพรหมเกมาราเสนาภิกามิปัสสะกันหัสสะมันทิยังเอถะคันหถะพันธะราเคนะปันธมัทุโวสมันตาปริวาเรถะมาโวมุนจิตถะโพจินังอิติตถะมหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิปานินาตะละมหัจจะสรังกัตวานะเพระวังยถาปวุสโกเมโคตถะนะ ถะ ถะนะยันโตสวิชุโกตถาโสปัจจุทาวติสังกุโทอะสยังวเส ตัญจะสัพพังอภิญญายะววกิตวานะจักขุมาตโตมันตะโตอมันตยิสัทธาสาวเกสัสเนระเตมะระเสนาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอัตตปมะกรุงสุตวาพุทธสสาสนังวีตระ วีตราเคหิปกามุงเนสังโรมัมปิอินชยุงสัพเพวิชิตะสังคามาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ บทสวดที่แปดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรเอวเมสุตังเอกังสมยังภควาปาราณสียังวิหรติ อิสิปตเนมิคัทเยตัตระโขภควาปัญจวัคคีเยภิกขุอมันเตสิ เทวเมภิกขเวอันตาปภาชิเตนะ นะเสวิตพาโยจายังกาเมสุกามะสุขัลลิกานุโยโคหิโนคัมโมโพถุชนิโกอนาริโยอนัตถสันหิโตโยจายังอัตต กิละมัฏฐานุโยโคทุโขอนาริโยอนัตถสันหิโตเอเตเตภิกขเวอุโภอันเตอนุปะคัมมะมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียนะกรณีอุปัสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติกตมาจัสสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียนะกรณีอุปัสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติอายะเมวะอริโยอัตถังคิโกมัคโคเสยยะถิทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโขสาภิกขเวมัชฌิปมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียนะกรณีอุปัสมายะ อภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะนิพพานายะสังวัตติ อิทังโขปนะภิกขเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชราปิทุกขามราชัมปิทุกขังโลโสกะปริเทวะทุกขโทมะนสุปายาสาปิทุกขาอัปปิเยหิสัมปโยโคทุกโขปิยหิวิปโยโคทุกโขยัมปิฉังนะละภติตัมปิทุกขังสังขิเตนะปัญจุปาทาทักนักขันธาทุกขาอิทังโขปนะภิกขเวสุขสมุทโยอริยสัจจังยายังตัณหาโปโนภวิภานันทิราคะสหคตาตัตระตัตราภินันทินีเสยยะติทางกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาอิทังโขปนะภิกขเวทุกขาทุกขานิโรโทอริยสัจจังโยตัสสาเยวะ ตัณหายะ อเสสวิราคะนิโรโธจาโค ปฏินิสักโคมุตติ อนาลโย อิทังโข ปนะ ภิกขเว ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจัง อายะเมวะอริโยอัฏฐังคิโกมัคโคเสยยะถีทัง สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อิทังทุกขังอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปทิญาณังอุทปทิปัญญาอุทปทิวิชาอุทปทิโลโกอุทปทิตังโขปณิทังทุกขังอริยสัจจังปริญเยยันติเม ภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปทิญาณังอุทปทิปัญญาอุทปทิวิชาอุทปทิโลโกอุทปทิตังโขปณิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเม ภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปทิญาณังอุทปทิปัญญาอุทปทิวิชาอุทปทิโลโกอุทปทิอิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปทิญาณังอุทปทิปัญญาอุทปทิวิชาอุทปทิโลโกอุทปทิตังโขปนิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจังมหาตพันติเม ภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปทิญาณังอุทปทิปัญญาอุทปทิวิชาอุทปทิโลโก อุทปทิตังโขปนิทังทุกขสมุทโย อริยสัจจังปะหีนันติเม ภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปทิญาณังอุทปทิปัญญาอุทปทิวิชาอุทปทิโลโกอุทปทิอิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปทิญาณังอุทปทิปัญญาอุทปทิวิชาอุทปทิโลโกอุทปทิตังโขปนิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจังสัจจิกาตัพพันติเม ภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปทิญาณังอุทปทิปัญญาอุทปทิวิชาอุทปทิโลโกอุทปทิตังโขปนิทัง ทุกขนิโรโธอริยสัจจังสัจจิกาสัจจิกตันติเม ภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปทิญาณังอุทปทิปัญญาอุทปทิวิชาอุทปทิอโลโกอุทปทิอิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปทิญาณังอุทปทิปัญญาอุทปทิวิชาอุทปทิอโลโก อุทปทิตังโขปนิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตพันติเม ภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปทิญาณังอุทปทิปัญญาอุทปทิวิชาอุทปทิโลโกอุทปทิตังโขปนิทังทุกขนิโรโธ ทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเม ภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปทิญาณังอุทปทิปัญญาอุทปทิวิชาอุทปทิโลโกอุทปทิยาวะกีวันจัมเม ภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทางวาทสาการังยถาภูตังญาณทัสสนังนาวิสุวิสุทธังอโหสิเนวตาวาหัง ภิกขเวสเทวเกโลเกสมาระเกสพมเกสสมณพรหมนิยา ปชายะสเทวมนุสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงยะโตจักโขเม ภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทางวาทสาการังยถาภูตังญาณทัสสนังสุวิสุทธังอโหสิอัฏฐาหัง ภิกขเว สัทเทวเกโลเกสมาละเกสพมะเกสาสัสสมณพรหมนิยาปชายะสเทวมนุสสายะอนุตตรังสัมมาสัมพุทธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงญาณัญจะปนะเมทัสนังอุทปาทิอากุปปาเมวิมุตติ อายะมันติมา ชาตินัตถิธานิปุนัพภโวติอิทัมโวจะภควาอัตตมนาปัญจวัคคียาภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสมินจะปนะเวยะกรณัสมิงพัญญะพัญญมาเนอายสมโตโกนทัญญสะวีรชังวีตามรังธรรมจักขุทาปฏิยังกินจิ สมุทยะธัมมังสัพพันสัพพันตังนิโรธธรรมันติปวัตติเตจะภควตาธรรมจักเกภุมมาเทวาสัทธมนุสาเวสุงเอตัมภควตาภาราณสยังอิสิปตเนมิคัตเยนุตรังธรรมจักกังปัตวัตติตังอปติวัตติยังสมะเนนะวาพรามเนนะวาเทเวนะวามาเรนวาพรหมุนาวาเกนจิโลกัสมินติภุมมานังเทวนังสัทธังสุตวาจตุมหาราชิกาเทวาสัทธมนุสาเวสุงจตุมหาราชิกานังเทวนังสัทธังสุตวาตวติงสาเทวาสัทธมนุสาเวสุงตวติงสานังเทวนังสัทธังสุตวายามาเทวาสัทธมนุสาเวสุงยามาเทวานังสัทธังสุตวาตุสตาเทวาสัทธมนุสาเวสุงตุตุสิตานังเทวานังสัทธังสุตวานิมารรตีเทวาสัทธมนุสาเวสุงนิมมารรตินางเทวานังสัทธังสุตวาปรนิมิตตวะสวัตตีเทวาสัทธมนุสาเวสุงปรนิมิตตวะสวัตตีนังเทวาสัทธังสุตวา พระมกายิกาเทวาสัทธมนุสาเวสุงเอตัมภควตาปาภาราณสิยังอิติปอิสิปตเนมิคัทเยนุตรังธรรมจักกังปวัตติตังอปปติวัตติยังสามเณนวาพรหมเนนวาเทเวนวา มาเรนวา พรัมมุนาวาเกนจิจะวาโลกัสมินติ อิติหะเตนะคะเนนะเตนะมุหุตเตนะยาวะพรหมโลกาสโทอภุทคัคชิอายัญจะ ทะสะหัสสหัสสีโลกธาตุ สังกัมปิสัมปกปิสัมปเวทิสัมปมาโนจะโอราโลโอภาโสโลเกปตุระโหสิ อติกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวังอัตโขภวาอุทานังอุทาเนสิ อัญญาสิวัตโพโกนทัญโยอัญญาสิวัตโพโกนทัญโยติ อิติหิหังอายสมโตโกนทัญญสะอัญญาโกนทัญโยเตวะนามังอโหสีติ บทสวดที่เก้าพุทธานุสติ อิติปิโสภควาหลังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูลอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ บทสวดที่สิบธรรมานุสติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวิญญูหีติ บทสวดที่สิบเอ็ดสังฆานุสติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทางจตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสาติ บทสวดที่สิบสองสักกัตตวา สักกัตตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรังหิตังเทวมนุสานังพุทธเตชนะโสตินานัสสันตุปัทวาสัพเพทุทุกขาวุปัสเมนตุเตสักกัตตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวรังปริดาหูปะสมนังธรรมเตชนะโสตินานัสสันตุปัทวาสัพเพพยะพยาวุปัสเมนตุเตสักกัตตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรังอาหุเนยังปาหุเนยังสังฆเตชนะโสตินานัสสันตุปัทวาสัพเพโรคาวุปัสเมนตุเต บทสวดที่สิบสามพระคาถาชินบัญชรชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหานังจตุสัจจาสพังรสังเยปิวิงสุนราสภาตันหังกราทโยพุทธาทวีสตินายกาสเพปฏิทิตาไมหังมัตตเกเตมุนิสราสีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเนสังโฆปฏิทิโตไมหังอุเรสภคุณากโร อัตเยเมอนุรุโทสารีปุโตจะทักขิเนโกนทัญโยปิติภาคสมิงโมคคัลลาโนจวามะเกทักขิเนสาวเนไมหังอาสุงอนันทราหุโลกัสสโปจะมหานาโมอุภาสุงวามโสตะเก เกสโตปิติภาคสมิงโมคคัลลาโนจวามะเกทักขิเนสาวเนไมหังอาสุงอนันทุลาหุลากัสสโปจะมหานาโมอุภาสุงวามโสตะเกเกสโตปิติภาคสมิงสุริโยวปังกโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงขโวกุมารกัสสโปเถโรมเหสีจิตวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจังปฏิจจาสิคุณากโรปุณโญคุลิมาโลจะอุปาลีนันทสีวลีเถราปัญจอิเมชาตานรเตติลกามะมะเสสาสีติมหาเถราวิชิตาชินะสาวกาเอตาสีติมหาเถราชิตวันโตชิโนรสาชลันตาสีลเตเชนะอังคมังเคสุสันทิตารัตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตสุตกังทัชกังปัจจโตอาสิวาเมอังคุลิมาละกังขันธโมลปริตันจะอาตานาติยสุตกังอากาเสชนังอาสิเสสาปกาลสันทิตาชินานา นาวรสังยุตาสัตตปากาลลังกตาวตพิตาทิสัญชาตาภัยละชตุปัทวาอเสสาวิญญาณยันตุอนันตชินเตชะสาวสโตเมสกิเจนะสัทธาสัมพุทธปัญญาชเรชินาปัญชรามาชัมหิวิหารันตังมหิตเลสทาปรินทุมังสเพเตมหาปุริสาสภาอิเจวมันโตสุขโตสุรักโขชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธรรมานุภาเวนะชิ ชิตันตรายโยสัทธมานุภาวปาริโตจรามิชินาปัญญาชเรติ บทสวดที่สิบสี่พาหุงมหากาพาหุงสหสัมภพินิมิตสาวุธันตรังพีเมกลังอุทิตโครัสเสนมารังธานาทิธรรมวิธินาชิตวามนินโทตันเตชะสาภวตุเตเชมังคลานิมาลาติเลกมปิยุชยิตสัพพรติงโคลัมปนาละวะกะมะขะ มะทัททะยักขังขันติสุทันตวิธินาชิตวามนินโทตันเตชะสาภวตุเตเชมังคลานินาลาคิเลงคชาวลังอติมัตถภูตังทาวคิจักกมัสสนีวสุธารุนันตังเมตตัมพุเสกวิธินาชิตวามนินโทตันเตชะสาภวตุเตเชมังคลานิอุคิตขะขมติหัตถสุธารุนันตังทวันติโยชนะปถังคุลิมาละวันตังอิทธิวิสังกตมโนชิตวามนินโทตันเตชะสาโพตุเตชะมังคลานิกตวานกัตถมุตรังอิวคัพพินิยาจินจายทุทวจนังชนกายมัชเชสันเตนะโสมวิธินาชิตวามนินโทตันเตชะสาโพตุเตชะมังคลานิ สัจจังวิหายมติสัจจกวาทิเกตุงวาทาพิโรปิตมนังอติอันทภูตังวัญญาปฏิปัญญาปฏิปชลิโตชิตวามนินโทตันเตชะสาโพตุเตชะมังคลานินันโทปนันทพุชคังวิพุทังมหิตติงปุเตนะเถระพุชเคนะธมาปยันโตอิทูปเทสวิธินาชิตวามนินโทตันเตชะสาโพตุเตชะมังคลานิทุกขหทิติพุชเคนะสุทธตาหัถังปมังวิสุทธิชุติมิธิปกาพิจานังญาณาคเทนวิธินาชิตวามนินโทตันเตชะสาโพตุเตชะมังคลานิเอตาปิพุทธชยะมังคละอัฏฐคาถาโยวาจโนทินัตถิเนสรเตมตันทีหิตวานเน วิวิธานิ หิตวานะเนกวิวิธานิสุปัตถวานิโมกขังสุขังอธิกเมยนโรสปัญโยมหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานินางปูเรตวาสัพพสัพ ปูเรตวาปารมีสัพพาปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะโหนตุเตชยมังคลัง ชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยัสสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเรอภิเสเกสาพพุทธานังอคปโตปโมทติสุนัขขันตังสุมังคลังสุปปาตังสุติตังสุขโนสุมหุโตจัสสุยิถังพรหมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินานปทักขินานิกัตวานรพันตเถปทักขิเนภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเต บทสวดที่สิบห้าปัตติทานคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสินีสุเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิงตาธัมมทาเนนะภวันตุภูชิตา โสถิงกโรนเตทะกโรนเตทะวิหารมันทะเลเถราจมัชชานาวกาจะภิกขโวสารามิกาธานปฏิอุป อุปาสกาคามาจะเทสานิคะมาจะอิสราสัมปานภูตาสุขิตาภวันตุเตชราปุชาเยปิจะอันทสัมภวาสังเสทะชาตาอัทโวปะปาติกานิญญานิกังธัมมวรังปฏิจจเต สัมเพสัพเพปิทุกขัสสะกโรนตุสังขยังถาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธราจะปุคราสังโฆโหตุสมโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหรักขตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุติงสัมปาปุเนยามะธัมเมอริยปเวทิเตปัสสนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทารังปเวชันโตกาเลเทโวปวัสตุวุฒิภาวายะสัตตานังสมิติงเนตุเมทนิงมาตาปิตาจะอัตระชังนิจังละขันตุละขันติปุตตกังเอวังธัมเมนะราชโนปชังละขันตุสัพพทา บทสวดที่สิบหกเทวตาอุโยชนคาถาทุกขปตาจนิทุกขาพยาปตาจนิพยาโสกปตาจนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมพตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทัทันตุสัทธายะ สีลังละขันตุสัพพทาภวะนาภิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตาบทสวดที่สิบเจ็ดสุมังคลคาถาโหนตุสัพพังสุมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะระขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะระขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะระขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะระขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะระขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะระขังพันธามิสัพพโส Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครู หกสิบแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและจงสำจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนา ขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่าน ขอจงปลอดภัยจากราชภัยทั้งปวง พ้นพ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้น ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลาย สมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติ บริวารสมบัติ มีดวงตาเห็นธรรม สำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐาน เกิดปัญญาญาณและเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่คือ อายุ วรรณะ สุขะ พละ เทอญ ขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่าน